โอ้ วันนี้ว่างงานครับ หลักไฟก็นับ เราก็ดูตัวนี้ดูตัวอย่างครับนับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สาม เส้นที่สี่บางทีสีไม่เหมือนกันนะครับ บางทีสีอันนี้ตัวสุดท้าย ที่จำง่ายๆสายดินครับ สายสีดำจำง่ายสุดครับ สายสีดำนะ สายสีดำจำง่ายสุดแล้วตัวแรก ตัวนี้ใช้ได้อยู่น่าจะเสีย ทำงานตลอดเวลาไม่รู้ตัวไหนเสียน่าจะซ่อมได้ได้ช่างเก่งๆอันนี้ไม่เก่งซ่อมไม่ได้ เสียใจทำงานแล้ว โอ้ซิ่งครับซิ่ง รถซิ่งอย่างเดียว อยู่เด้ เออ เดี๋ยวถ่ายงานสีหน่อยอย่าให้อย่าให้เห็นทะเบียนอยู่ของรถนะ ของรถไม่ค่อยชอบทะเบียนอยู่ โอ้ย
แกหลบ แกหลบมา
ทำงานตั้งแต่เช้าครับยังไม่ได้อะไรเลยนั่งลูบอยู่นั่นแหละ ของรถบอกถ่ายได้แต่ห้ามไม่เห็นทะเบียนรถครับ เออยอมเลยหวงขนาดนั้นเดี๋ยวหวงป้ายทะเบียนรถอีก นั่งเอาโทรศัพท์เราไปอีก ก็กับข้าวมาแล้วครับวันนี้ นี่ได้เยอะข้าว ข้าวมาแล้วครับ อ๋อฝั่งนู้นเยอะ ข้าวมาแล้วครับ นี่กับข้าวมีเยอะครับโอ้ ไหนครับ ได้แล้วแต่ยังไม่ออก ออกที่ยี่สิบเดือนหน้าเดือนนี้แหละ เดือนนี้ครับ
ร้อยแบงค์
ฮะ
ร้อยแบงค์
<laughs> ไม่มันยังเขายังไม่โอนให้ เอาเอาแล้วไปอ้วน วันนี้ไม่รู้อะไรครับไม่ได้ดู โอ้ อันนี้ปลาอะไร ปลาวะ เออนี่ถุงหนึ่งปลาอร่อยวะ น่ากินปลาเนี่ย ข้าวครับกับข้าว เปิดเยอะไม่ได้ครับ <coughs> เต็มร้านแล้วครับ โอ้รถซิ่งเยอะวันนี้ครับเงียบเกิน โอ้หมูปิ้ง <coughs> มีหมูปิ้งกับปลาส้มด้วย เนี่ยปลาอะไรปลาทูเหรอ ปลาเค็ม หมูปิ้งอันนี้น้ำพริกครับน้ำพริกเยอะ อันนี้ผัก ผักครับผัก โอ้กับข้าววันนี้ใช้ได้เลยว่ะ เห็นปลาดุกน่ากินอยู่ปลาดุกไอ้นั้น อันนี้แกงเขียวหวานครับ
ตะวันหูนั่น
ครับนี่อะไรเนี่ย โอ้ยนี่ไม่รู้ เรียกไม่ถูก อะไรอะไรนี่นี่ต้มปลาเหรอปลานิลเหรอ โอ้ต้มปลานิลด้วย ต้มปลานิลปลาดุกครับ ข้าวกับข้าว นี่ห่อหมกอะไรไม่รู้ นี่ชุดเลย อ๋อ ข้าวก็มีหลายอย่าง คนขายกับข้าวบอกขายตรงไหนก็ได้ยกเว้นห้ามมาเห็นหน้า เออไม่คนขายกับข้าวอ่ะ ชาวบ้านเขาไปตั้งด่านเอาเงินมึมๆอยู่มานั่งขายกับข้าวอยู่ <laughs> เราสมัครช่างครับไม่มีช่าง
นี่ผมมันนี่ เยอะแยะเลยเนี่ย
ไหน
ไม่
ไม่รู้เหรอ
มีทั้งขนมมีทั้งอะไรเยอะแยะ
โอ้
ขายทุกอย่าง
โอ้ยไม่เห็นเมื่อเช้าเห็นขโมยแล้วเมื่อเช้าลืมดู มีขนมด้วยครับ ไอ้พวกไหนมันเสียอย่าเอามาขายเอาตัวไหนที่มันไม่เสีย
ไรพอละสามบาท
มันก็ได้แค่นั้นแหละผมรู้อยู่ผมเป็นคนขายแต่ก่อน เออผมนี่ตัว หิ้วจากไอ้ สิบแถมสองอ่ะที่จากตลาดสดอ่ะ ไม่น่าจะเปลี่ยนสูตรหรอก
เยอะอยู่นะสามบาท
ไม่สิบแถมสองไงตั้งแต่ก่อนอ่ะ ซื้อสิบอันไงเอาให้สองกำไรสองอันอ่ะ สองอันได้เท่าไหร่ล่ะหกบาทนั่น
ขาย เขาขายถ้าเราขายเยอะเราขายยี่สิบบาทถ้าขาย ส่งก็สามห่อห้าสิบบาท
ครับประมาณนั้นแหละอย่างนั้นแหละตามปกติครับ ข้าวมาแล้วครับโอ้วันนี้กับข้าวเยอะว่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนวันนี้หิว เมื่อกี้กินไปแล้วไม่อร่อยไปทางไหนไม่รู้กินไปถุงหนึ่งไม่อร่อยเมื่อกี้ ใครซื้ออะไรมาไม่รู้ นี่มีงานเงียบกริบเฮ้ยแต่เช้า งานหายหมด บังเกอร์ทำไปแล้วครับ อืม พร้อมที่สู้เขมรครับมีบังเกอร์อยู่ เดี๋ยวปิดร้านแล้ววันนี้เหนื่อย ไม่มีงานอ่ะลูกค้าหายหมดเงียบกริบ เราสมัครช่างครับช่างไม่มีมาสมัครหายไปเลยช่าง เมนกลับบ้านเนี่ยไม่มีช่างกับข้าวเปิดแล้วนะครับร้านกับข้าว อ่า โอ้ เดี๋ยวปิดร้านดีกว่า ขี้เกียจทำแล้ววันนี้ เลิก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 วันนี้ปิดเลย ไม่มีงานครับลูกค้าหายหมด ร้านดีกว่า อ๋อเดี๋ยวจะไปงาน Happy Birthday คุณเซนนะครับ เอ่อ ที่ห้าธันวาครับงานที่มี ปิดร้านเลยปิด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  ทำสีคันหนึ่งพอแล้ววันนี้ ยางขายไม่ได้อะ เออ ทำสีครับ งานสีเลี้ยงชีพไป พอได้อยู่ครับ อันนี้มียางอยู่เส้นหนึ่งยังไม่ได้ขายเลยเนี่ย สองสี่ห้าเจ็ดสิบขอบสิบหกครับ ซื้อมาใส่รถดีแม็ก ใส่ไปแล้วสองหรือหนึ่ง ใส่ไปแล้วสองหรือหนึ่งครับ เอ้ย เสียงกงรถมอเตอร์ไซค์ ปิดร้านนะครับวันนี้ปิดแต่วันหน่อย บ่ายสามแล้ว สิบห้านาฬิกาปิดร้านนะครับ กลัวเขวน ยางครับ ยางก็มี ยาหม้อน้ำครับ มีน้ำยาหม้อน้ำครับ โอเคน้ำยาหัวเชื้อน้ำเครื่องล้างเครื่องยนต์ครับมีอยู่ ของอีซี่พรีเมียมครับ ยาหม้อน้ำครับ ไม่มีงาน วางงานครับ วางงานวางงาน สมัครลูกค้าหนึ่งคนครับโอ้เจไม่ได้เรียงครับ ทางศูนย์ทวงล้อครับ อืม โอเคครับ